บางโอกาสไม่ได้รอให้เราพร้อมตลอดเวลานะ ในป่าเล็กๆ แห่งหนึ่ง ฤดูฝนมาเร็ว ดินนุ่ม น้ำชุ่ม เหมาะกับการปลูกผักที่สุดในรอบปี ครูเต่าบอกสัตว์น้อยว่า
ช่วงนี้แหละเวลาทองของการปลูกพืช
สัตว์หลายตัวพยักหน้าแต่ยังไม่ลงมือ บางตัวบอกว่า
เดี๋ยวค่อยปลูกก็ได้
บางตัวรอเมล็ดที่ดีกว่านี้ มีเพียงเจ้ากระต่ายที่หยิบเมล็ดแครอทที่มีอยู่ ค่อยๆ ปลูกลงดินทีละหลุม ไม่รีบ ไม่โลภ แต่ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ไม่นานฝนก็หยุด ดินเริ่มแข็ง ปลูกอะไรก็ไม่งอก สัตว์หลายตัวได้แต่มองแปลงดินว่างเปล่า แตกระแหง แต่แปลงแครอทของเจ้ากระต่ายกลับเติบโต เขียวสด เพราะเขาลงมือในเวลาที่เหมาะสม เพราะคำพังเพยที่ว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก สอนไว้ว่า โอกาสไม่ได้มาบ่อยๆ เมื่อโอกาสมาถึงต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ก่อนจะเสียมันไป เอาล่ะ ถ้าเป็นเราเห็นโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว เราจะกล้าลงมือทำมันทันทีไหมนะ